อะไรนะ
อ่าเราได้นั่งเรือโบ๊ทแล้ว ใช่ไหม
ว้าว
อ่านั่งเรือโบ๊ท โอ้โห ดูสิ
อ๋อ มันอยู่แค่นี้ตรงนี้เหรอ อ๋อ แต่มันไม่มีทางเข้าเหรอ เออ แม่ก็งง
โอ้โห อยู่ตรงนี้เอง
Rainnie Family.
นี่ไงรังนก
นี่ในนี้นั่งตรงรังนก <laughs>
รังนกสกรู
โอ้โห วิวสวยมากเลย
ชื่นใจชื่นใจ
พ่อมีอะไรให้ดูอ่ะ
พ่อมีอะไรให้ดู <laughs> สั่งน้ำแตงโมปั่นแต่ว่าแตงโมโดนขโมยไปแล้วนะครับ <laughs>
ครับ
เกมส่ง
เมนูอาหาร ไก่ทอดมาเป็นสุ่มเลย <laughs> อ๋อ อยู่ทางนี้ข้างหน้า อยู่ในสุ่ม อร่อยไหมคะ
ยัมมี่ไหม
อร่อยแบบ
อร่อยค่ะ เรากินอะไรกันนะดูสิ อือหือ หนูกินอะไรคะ หนูกินขนมจีนเหรอลูก ใช่ไหม อืม ขนมจีนกับไก่ทอดค่ะ อร่อยมากเลย
ป้าก็กินเหมือนกัน
ใช่
แม่ก็กิน
คุณแม่ก็กิน คุณพ่อก็กิน
ป้า
ว้า
แล้วนี่มีคนด้วย
ว
อืม มีขนด้วยนะ
นุ่มไหมลูก นุ่มนิ่มเลย อ๋อ อันนี้เป็นโต๊ะแบบครอบครัว
อ๋อ นั่งได้เหรอ
นั่งได้ เป็น table ยี่สิบสอง
อันนี้ซิซิดาดิ ซิดาเด
นี่เดี๋ยวนี้มานั่งตรง
ตรงนี้ก็มีคนตรงนี้ก็มี
เจ๊ยาย
อ่านั่งเลย
ซิดาว
โอเค
มาหาหันมาหาป้า
หันมาหาป๊าป๊า
อย่าพึ่งยังไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้โห สวยมาก โอเค ชีส โอเค สวยจัง ไม่ได้ถ่ายเลย อ่านั่งลง นั่งลง
อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
มีกระจกด้วย
มีกระจกด้วย สวยๆเลย โอเค
ทำไมเปื้อนจังเลยเนี่ย <laughs> ไอ้โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหนมจีน
สนุกไหมลูก อร่อยไหม
อร่อย
อาหารอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก เราทำอะไรนะ นั่งเรือ โอ้เรือตีโค้งแล้ว เฮ้